ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ สังกัด Topic ของเรานะคะ ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ ปิดยอดไปที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน ranking นะคะ ได้ทำการประกาศโดย TikTok ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราอยู่อันดับหนึ่งค่ะ และเราครองแชมป์อันดับหนึ่งต่อเนื่องนะคะ เป็นเดือนที่ สาม แล้วนะคะ ทุกคนค่ะสังกัด Topic ของเรานะคะ นอกจากจะทำยอดได้แล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวข่าวดีต่างๆนะคะ มากมายให้ครีเอเตอร์ที่สังกัดน่ะได้รับรู้กันด้วยค่ะ และนอกจากนะคะที่เราได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ และนี่คือช่องของครีเอเตอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มและได้คูปองส่วนลดเพิ่มเติมจาก TikTok ค่ะ ที่สังกัดเรามีให้กับทุกคนค่ะ และในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะ ทางบอสของเรานะคะ ได้ไปที่ประเทศจีนค่ะนะคะ TikTok ประเทศจีนเรียนเชิญนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศไทยนะคะ ไปนั่งพูดคุยกันค่ะว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาต่อยอดครีเอเตอร์ในสังกัดของประเทศไทยยังไง ให้เติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ และก็เดี๋ยวหลังจากที่